สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวโน้มสำคัญของธุรกิจรถยนต์ในอนาคต ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างรวดเร็วอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และแนวคิดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น หนึ่งในแนวโน้มที่โดดเด่นที่สุดคือการเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า อี วี ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน และมลพิษทางอากาศรถยนต์ไฟฟ้าไม่เพียงแต่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแต่ยังมีการพัฒนาแบตเตอรี่ และสถานีชาร์จที่รวดเร็วมากขึ้นทำให้การใช้งานสะดวกสบายขึ้นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกำลังพัฒนาไปสู่แบตเตอรี่แบบ Solid State ที่สามารถชาร์จได้เร็วขึ้นมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นและปลอดภัยมากขึ้น อีกทั้งรัฐบาลในหลายประเทศยังมีนโยบายสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าทำให้การเปลี่ยนผ่านไปสู่ อี วี เป็นไปได้รวดเร็วขึ้น อีกหนึ่งนวัตกรรมสำคัญคือเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติ Autonomous Driving รถยนต์อัตโนมัติสามารถขับเคลื่อนได้เอง โดยไม่ต้องใช้คนขับเทคโนโลยี เอ ไอ และการเรียนรู้ของเครื่องจะช่วยให้ระบบสามารถประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์ และกล้องเพื่อตรวจจับสิ่งกีดขวางคนเดินเท้า และสภาพแวดล้อมบนถนนแบบเรียลไทม์ช่วยลดอุบัติเหตุ และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง การพัฒนาเมืองอัจฉริยะ Smart Cities เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ ที่จะช่วยให้การเดินทางมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยระบบจัดการจราจรแบบเรียลไทม์และการเชื่อมต่อรถยนต์กับเครือข่าย ไอ โอ ที เช่นระบบ วี สอง เอ็กซ์ ที่ทำให้รถยนต์สามารถสื่อสารกับสัญญาณไฟจราจร และถนนอัจฉริยะลดการจราจรติดขัดและอุบัติเหตุ สุดท้ายแนวโน้มที่สำคัญคือการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน ผู้ผลิตรถยนต์หลายรายเริ่มหัน มาใช้วัสดุรีไซเคิลในกระบวนการผลิต และพัฒนาเทคโนโลยีไฮโดรเจน เพื่อการขับเคลื่อนที่สะอาดและยั่งยืนขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจรถยนต์ เรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ที่เทคโนโลยีจะมีบทบาทสำคัญต่อการขับขี่ และการเดินทางขอบคุณที่รับชมครับ